บางครั้งเวลาไม่ได้แค่เดินไปข้างหน้า มันย้อนกลับและหมุนวน หรือแม้แต่หยุดนิ่งได้ แล้วถ้านาฬิกาเรือนหนึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ล่ะ วันนี้เราจะพามาดู สิบ หนังที่ใช้นาฬิกาทำอะไรได้มากกว่าแค่บอกเวลา เรื่องที่ สิบ Inception ภาพยนตร์แนวไซไฟระทึกขวัญ สัญชาติอเมริกันอังกฤษ ฉายในปี สองพันสิบ ในฉากนี้ คอป ชายผู้มีความสามารถในการเจาะเข้าสู่ความฝันของผู้อื่น กำลังสนทนากับไซโตะ ภายใต้ความฝันที่สร้างขึ้น เพื่อภารกิจบางอย่าง แม้บรรยากาศจะดูสงบ แต่แฝงไปด้วยความตึงเครียด และการนั่งคุมสถานการณ์ ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน รายละเอียดหนึ่งที่โดดเด่นคือ นาฬิกาข้อมือของคอป ซึ่งถูกใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญในซีนนี้ สำหรับนาฬิกาในเรื่องนี้ เป็นสัญลักษณ์ของเวลาและความจริง ที่คอปใช้เชื่อมโยงตนเองและโลกของความฝัน นาฬิกาสะท้อนแนวคิดเรื่องเวลาในความฝัน และแสดงถึงความพยายามของตัวละครในการควบคุมขอบเขตของความฝันกับความจริง สำหรับฉากในเรื่องนี้ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง เพราะปัจจุบันมนุษย์ยังไม่สามารถเข้าไปควบคุม หรือสร้างโลกในความฝัน ร่วมกันได้แบบในโลกภาพยนตร์ การปลูกความคิดลงในจิตสำนึกของคนอื่น ก็ยังเป็นเพียงแนวคิดทางจิตวิทยา และปรัชญา เรื่องที่ เก้า Harry Potter and the Prisoner of Azkaban ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีผจญภัย สัญชาติอเมริกัน ฉายปี สองพันสี่ ในฉากนี้ เฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ ใช้เครื่องย้อนเวลาที่ชื่อว่า Time Changer เพื่อย้อนเวลากลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีต พร้อมกับแฮร์รี่ พอตเตอร์ ฉากนี้โดดเด่นด้วยภาพของนาฬิกาทรายหมุนกลับ และเสียงกลไกของเวลา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของการควบคุมเวลาและชะตากรรม ภาพนาฬิกาในฉากนี้ปรากฏขึ้นหลายจุด เช่นนาฬิกาใหญ่ในหอนาฬิกาของนักเรียนฮอกวอตส์ที่หมุนถอยหลังย้อนกลับ จังหวะเดียวกับการย้อนเวลา สำหรับนาฬิกาในเรื่องนี้ เป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางข้ามเวลาและเปลี่ยนแปลงโชคชะตา ซึ่งตัวภาพยนตร์ก็สะท้อนแนวคิดเรื่องการเรียนรู้จากอดีต และการไม่ปล่อยให้เวลาควบคุมชีวิตเรา สำหรับฉากในเรื่องนี้ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง เพราะการย้อนเวลาในความเป็นจริง ยังเป็นเพียงทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่ไม่มีหลักฐานยืนยัน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในฉากนี้ จึงเป็นจินตนาการทางเวทมนต์ที่ช่วยขับเน้นธีมของเรื่อง เวลาและการเลือกกระทำมากกว่าความจริงทางวิทยาศาสตร์ เรื่องที่ แปด Pulp Fiction ภาพยนตร์แนวดราม่าอาชญากรรม สัญชาติอเมริกัน ฉายปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ในฉากนี้ กัปตันคูน อดีตทหารผ่านศึก เดินทางมาหาบูธ เด็กชายลูกของเพื่อนทหารที่เสียชีวิตในสงคราม เพื่อส่งมอบนาฬิกาพกทองคำที่บิดาบูธเคยสวมใส่ ฉากนี้ใช้เพียงการเล่าเรื่องด้วยคำพูดและภาพ ของนาฬิกาในมือชายทหาร แต่กลับทรงพลังอย่างยิ่ง เพราะสื่อถึงความทรงจำ ความเสียสละ และมรดกทางใจระหว่างรุ่นสู่รุ่น สำหรับนาฬิกาในเรื่องนี้ เป็นสัญลักษณ์ของเวลาที่ผูกพันกับเกียรติ ความอดทน และความต่อเนื่องของชีวิต จนกลายเป็นสิ่งแทนสายเลือดระหว่างคำสัญญา ระหว่างพ่อกับลูก เรื่องที่ เจ็ด Interstellar ภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์ดราม่า สัญชาติอเมริกัน ฉายปี สองพันสิบสี่ ในฉากนี้ คูเปอร์ ติดอยู่ในมิติที่ ห้า หลังชั้นหนังสือของลูกสาว เมิร์ฟ เขาพยายามส่งสัญญาณถึงเธอ ผ่านนาฬิกาที่เคยให้ไว้ โดยใช้แรงโน้มถ่วงขยับวินาที เพื่อส่งข้อมูลรหัสควอนตัมกลับไปยังโลก เป็นฉากที่ผสมระหว่างวิทยาศาสตร์และความรักของพ่อที่ไม่เคยหายไป สำหรับนาฬิกาในเรื่องนี้ เป็นสัญลักษณ์ของเวลาและความผูกพันที่ข้ามผ่านขอบเขตมิติ เป็นสื่อกลางระหว่างอดีตและปัจจุบันที่เชื่อมคนสองคนเอาไว้ ซึ่งในกรณีนี้สามารถเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ คำตอบคือไม่ มนุษย์ไม่สามารถสื่อสารผ่านแรงโน้มถ่วง หรือควบคุมเวลาได้จริงทางฟิสิกส์ ดังนั้นแม้เหตุการณ์ในหนังจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงได้ทั้งหมด แต่แนวทางทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้รองรับนั้นมีอยู่จริง และนำถูกมาขยายเป็นเรื่องราวความรักที่ก้าวข้ามขอบเขตของเวลา เรื่องที่ หก Castaway ภาพยนตร์แนวดราม่าเอาชีวิตรอด สัญชาติอเมริกัน ฉายปี สองพัน แจ็คโนแลน ชายที่เคยหมกมุ่นกับเวลาและงานในบริษัท เฟดเอ็กซ์ หลังติดเกาะร้างหลายปี เขากลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติอีกครั้ง ฉากนี้เขานั่งอยู่ในห้องเงียบๆ มีนาฬิกาเรือนใหญ่ และเรือนจำลองอยู่ข้างกาย สองสิ่งนี้เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของเวลาและการเดินทางที่ผ่านมาทั้งหมด สำหรับฉากนี้ สะท้อนการหยุดนิ่งหลังผ่านเหตุการณ์ใหญ่ คล้ายช่วงเวลาที่ใครหลายคนกลับมาทบทวนชีวิตในห้องของตัวเอง เรื่องที่ ห้า The Curious Case of Benjamin Button ภาพยนตร์แฟนตาซีดราม่า สัญชาติอเมริกัน ฉายปี สองพันแปด ตอนเปิดเรื่อง คุณยายเล่าเรื่องให้ลูกสาวฟังถึงชายคนหนึ่ง ชื่อมิสเตอร์เกต ผู้สร้างนาฬิกาเรือนใหญ่ให้สถานีรถไฟ เขาสูญเสียลูกชายจากสงครามโลก จึงสร้างนาฬิกาให้เดินถอยหลัง เพื่อหวังว่าลูกชายและผู้คนที่จากไปจะได้กลับมาอีกครั้ง นาฬิกาเรือนนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำและความหวังที่อยากย้อนเวลาได้ เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวชีวิตของเบนจามิน บัตตัน ชายที่เกิดมาร่างแก่และอายุน้อยลงเรื่อยๆ สำหรับฉากนี้เป็นการปูธีมหลักของเรื่อง คือเวลาไหลย้อนและการสูญเสียที่มนุษย์ไม่อาจควบคุมได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้จริง เพราะมนุษย์มักแสดงความรักและความโศก ผ่านการสร้างบางสิ่งเพื่อรำลึกถึงคนที่จากไป เรื่องที่สี่ Back to the Future ภาพยนตร์แนวไซไฟผจญภัย สัญชาติอเมริกัน ฉายปี หนึ่งเก้าแปดห้า มาร์ตี้ แม็กฟลาย ต้องย้อนเวลากลับไปยังอนาคตของตัวเอง โดยใช้พลังงานจากสายฟ้าที่จะฟาดลงบนหอนาฬิกา ดอกเตอร์บราวน์ ผู้ประดิษฐ์และเหมือนคุณตาในเรื่อง ได้สร้างระบบส่งพลังงานไฟฟ้าจากรถ เพื่อให้มาร์ตี้เดินทางข้ามเวลาได้สำเร็จ สำหรับฉากหอนาฬิกานี้ เป็นสัญลักษณ์ของเวลาที่ไม่เพียงกำหนดชีวิต แต่ยังเปิดโอกาสให้มนุษย์ได้ตั้งคำถาม เราจะทำอะไรกับมัน ระหว่างหนีมันและเข้าใจมัน เรื่องที่สาม ฮิวโก้ ภาพยนตร์ดราม่าผจญภัย สัญชาติอเมริกัน ฉายปี สองพันสิบเอ็ด ในสถานีรถไฟกลางปารีส ฮิวโก้ เด็กชายที่อาศัยอยู่ในช่องเครื่องกลหอนาฬิกา แอบมองเด็กอีกคนที่กำลังถูกเจ้าหน้าที่จับอยู่ด้านล่าง ผ่านกลไกของนาฬิกา เป็นทั้งมุมมองของเด็กที่ซ่อนตัวจากโลก และภาพแทนของเวลาที่คอยกลืนกินทุกอย่างไปช้าๆ สำหรับฉากหลังนาฬิกานี้ นาฬิกาไม่ใช่แค่เครื่องบอกเวลา แต่เป็นกำแพงที่กั้นระหว่างโลกความจริง และโลกแห่งความฝันของเด็กชาย ผู้มองชีวิตผ่านเฟืองและกลไก เรื่องที่สอง Tenet ภาพยนตร์แนวแอคชั่น ไซไฟ ทริลเลอร์ สัญชาติอเมริกัน ฉายปี สองพันยี่สิบ พระเอกมองนาฬิกา และทิ้งแท่งทองคำลงบนพื้น สัญลักษณ์ของการปล่อยวางอดีต และยอมรับกฎของเวลาที่ย้อนกลับไปไม่ได้ สำหรับฉากนี้เป็นจุดเริ่มต้นแนวคิดการกลับทิศเวลา ที่คริสโตเฟอร์โนแลนใช้สำรวจคำถามว่า มนุษย์จะทำอย่างไร หากเวลาไม่ได้ไหลเป็นทิศเดียว ซึ่งเหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้จริง ในชีวิตจริง การปล่อยของมีค่า หรือการวางบางสิ่ง มันก็คงไม่ต่างจากการทิ้งทองคำในฉากนี้ เพราะบางครั้ง การเดินหน้าต่อไปข้างหน้า ก็คือการยอมรับว่าเราไม่อาจย้อนกลับไป แต่เราสามารถเปลี่ยนทิศทางในใจ เรื่องที่หนึ่ง High Noon ภาพยนตร์แนวเวสเทิร์นดราม่า สัญชาติอเมริกัน ฉายปี หนึ่งเก้าห้าสอง ในเมืองเล็กๆกลางทะเลทราย นายอำเภอวิลเคน รู้ว่าศัตรูกำลังจะกลับมา พร้อมรถไฟขบวนเที่ยง เขามองนาฬิกาทุกช่วงเวลา เข็มที่ขยับช้า แต่กลับเร่งแรงกดดันขึ้นทุกนาที ฉากที่เขามองนาฬิกา เป็นสัญลักษณ์ของความกลัวที่เข้าใกล้ และศีลธรรมที่ถูกทดสอบ เพราะเขาเลือกจะไม่หนี แม้รู้ว่าอาจต้องตาย เมื่อรถไฟมาถึง สำหรับฉากนี้ นาฬิกาในเมืองทั้งเรือนใหญ่และเรือนเล็ก ต่างบอกเวลาเดียวกัน เที่ยงตรง แต่สำหรับวิล มันคือเวลาของการตัดสินใจว่าจะยืนหยัดหรือหลบหนี ซึ่งเหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นได้จริง เพราะในชีวิตจริง เราทุกคนต่างมีเที่ยงวันของตัวเอง ช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าจะเป็นความกลัว หน้าที่ หรือความถูกต้อง และเข็มนาฬิกาไม่เคยหยุดรอใคร เช่นเดียวกับวิลในฉากนั้น สุดท้ายนี้ นาฬิกาในหนังแต่ละเรื่องอาจไม่ได้บอกแค่เวลา แต่มันบอกถึงหัวใจของมนุษย์ ที่อยากจะย้อน แก้ หรือหยุดบางช่วงของชีวิตไว้ เพราะบางครั้งเวลาไม่ได้อยู่ที่นาฬิกา แต่อยู่ที่สิ่งที่เราทำในเวลานั้นต่างหาก